ท่านั้นจังหวะนี้ไงฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามตัวที่สี่โอ้โหตัวที่สี่ไม่มาน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับผมแล้วก็แจกกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ไงหือหมื่นสี่สี่
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All in กันทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุนสองหกศูนย์แต่เราจัดกันตาละยี่สิบแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมว คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยสิครับผมไป อือหือ จัดกันมายาวๆ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ มาแล้วผมไม้แรกของเรายังไงโอ้โหจัดมา ห้าสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาจังหวะนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามตัวที่สี่ยังไงตัวที่สี่ยังไงตัวที่สี่ไม่มาโอ้โหจัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผม จัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจังหวะนี้ไงหืมเคมาเคมาจังนี้เลยโอ้โหจังหวะนี้สีเขียวมา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วจังหวะนี้สิบมาอีกโอ้โห สามหนึ่งสองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงหืมจัดมามือ สี่สิบจุดศูนย์ ไปแล้วโอ้โห เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็มาจังหวะนี้ยังไงจัดกันมายาวๆ สี่พันแปดร้อยหกสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็มาผมโอ้โห สามหกสี่ ก็มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหจัดกันมายาวๆแล้วผมไม้นี้ไม้แรกของเราจัดมาแบบเบลอเทอร์ไปเลยครับผมไม้นี้โอ้โห จัด มาหกร้อยกว่าไปแล้วเจ็ดร้อยกว่าไปแล้วครับผมโอ้โหจัดกันมายาวๆเลยนะครับ เก้าร้อยไปแล้วเก้าร้อยไปแล้วจังหวะนี้ยังไงพันกว่าแล้วพันกว่าแล้วจังหวะนี้หืมพันหนึ่งไปแล้วพันสองพันสามหรือเปล่าพันสี่พันห้าพันหกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับผมหืม สุดจัดจัดครับผมแม่จังหวะนี้ขออนุญาตจัดไปครับผมตาละหนึ่งร้อยไปเลยครับผมโอ้โหลุยฮะตาละร้อยไปเลยครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดจัดตึงๆจัดเต็มเต็มกันไปเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจังหวะนี้ไง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ก็มาผมแล้วก็จัดกันไปยาวๆครับผมต่อเนื่องกันไปเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผมจัดกันไปเรื่อยๆจัดกันไปยาวๆเลยนะครับผมจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยจังหวะนี้ยังไง ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามยังไงตัวที่สี่ยังไงตัวที่สี่ตัวที่สี่ไหลมาผมจุกรูมาเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหสาวถ้ำของเราครับผมจัดฟรีไปแล้วผมสิบตาลุยฮะจัดกันไปยาวๆต่อเนื่องกันไปเลยนะครับผมจัดกันไปยาวคูณสี่ไปแล้วคูณสี่ยังไงเก้าจุดมาเก้าตาสุดท้าย แปดสิบจุดศูนย์มาแล้วโอ้โหสามสิบจุดศูนย์ก็มาตานี้โอ้โหจังหวะนี้สามสองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับผมจังหวะนี้คูณสิบไปสี่พันแปดก็มาสี่พันแปดก็มาจังหวะนี้สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์มาอีกคูณสิบสี่คูณสิบสี่ยังไงไหลกันมายาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ไงสองพันกว่าไปแล้วสองพันกว่าไปแล้วสามพันไปแล้วครับผม สามพันเก้า สี่พันไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหเรียกได้ว่าไม้นี้นี่จุกกู้ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ไงห้าพันไปแล้วห้าพันไปแล้วห้าพันสี่ห้าพันห้าพันหกห้าพันเจ็ดห้าพันแปดห้าพันเก้าไปแล้วโอ้โหห้าแปดเจ็ดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ครับผมจบมาผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยผมจังหวะนี้แปดตาสุดท้ายเท่านั้นจังหวะนี้ไงเจ็ดสิบจุดศูนย์ศูนย์โอ้โห หกสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์มาอีก จังหวะนี้สาวทำมาสามเก้าหกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับผม จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับจังหวะนี้ สามพัน กว่าไปแล้วสามพันกว่าแล้วก็โอ้ยนี้กระแทกมา สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วครับผม สุดจัดจัดครับผมมาจัดไปให้ผมเจ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นจังหวะนี้ไงฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามตัวที่สี่โอ้โหตัวที่สี่ไม่มาน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับผมแล้วก็แจกกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจังหวะนี้เองหืมหมื่นสี่สี่ ร้อยไปแล้วครับผมหืมหมื่นสี่สี่ร้อยไปแล้วครับผมเรียกได้ว่าไม้นี่นะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยครับผมโอ้โหจัดกันแบบโคตรโหดโคตรอภินิหาตึงไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆจังหวะนี้สี่พันห้าพันไปแล้วห้าพันไปแล้วยังไง อือหือ ห้าพันหกพันไปแล้วหกพันไปแล้วจังหวะนี้ยังไงหืมไหลมายาวๆหมื่นสี่สี่ร้อยไปแล้วหมื่นสี่สี่ร้อยไปแล้วครับผมไม้นี้หืมจัดกันมายาวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ห้าสี่ตาสุดท้ายเท่านั้นโอ้โหสามพันสามร้อยก็มาสามพันสามร้อยก็มาหืมจังหวะนี้สองสี่ศูนย์มาสองสี่ศูนย์มาฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามหรือเปล่าจังหวะนี้มาสี่ไหมตัวที่สี่ไม่มานะเสียดายเป็นอย่างยิ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ยังไงหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์จังหวะนี้รอลุ้นกันไปเลยครับผมรอลุ้นกันไปเลยตัวที่สี่มาหรือไม่อือหือตัวที่สี่ไม่มาผมมาจบมาสี่ห้าแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปเลยครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดจัดไปเลยผมจังหวะนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามโอ้โหอีกสองตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมจังหวะนี้หืมฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามอีกจังหวะนี้หืมสองพันแปด ร้อยไปแล้วครับผมจังหวะนี้พันสองก็มาอีกพันสองมาอีกครับผมจังหวะนี้หืมจบมาสี่พันครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดไปเลยครับผมไม้สุดท้ายของเรานะฮะจบมาสามหมื่นสามครับผมโอ้โห และวันนี้ผมสาวถ้ำของเราก็บวกมาสามหมื่นแปดผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ